ครับสวัสดีครับ ตอนนี้พี่เป๋าตุงสุดหล่อนะครับ พี่เป๋าตุงสุดหล่อของเราโซโล่เดียว กินนมอยู่ครับ ตอนนี้กินนมอยู่ตื่นแล้วหิวนม ไอตัวอื่นไปไหนกันหมดว่า ไม่ลงมากินนมเลย อ้าวอิ่มละ ไปซะละ ลูกหมา
มีตังมาแล้วน้องมีตังเด็กแสบ กินนมลูกมาเร็ว หิวนมยังเนี่ย หิวนมไหม ลงมากินนมมา เร็ว เด็กเด้อลงมา เร็ว เร็วนี่เด็กแสบ มากินนมเลยนะ เออ หิวก็กินเนี่ยพอชงไว้ให้แล้วเนี่ย กินเยอะๆ เดี๋ยวเอาไก่ให้กิน อืมเดี๋ยวกินไก่ต้มอีกทีนึง กินนมไปก่อน กินเยอะๆลูก เด็กแสบเอ้ยลูกหมา ตั้งเด็กแสบ ไอ้สองตัวไปไหนนะเอาตรงกินอิ่มละ กินอิ่มไปละตะกี้เนี่ย เหลือมีทองกับถุงเงินไปไหนกันว่า หืม ลูกหมา น่ะเอากินไปลูกกินไป ไม่กวนเว้ย กินเยอะๆกินให้อิ่ม กินให้อิ่มอิ่มยัง หืม ไปละไปละไปหาพวกแล้ว ลูกหมา